สว่านโรตารี่ 2 รุ่นนี้ต่างกันยังไง เลือกแบบไหนจะเหมาะกับงานที่ต้องการ พูดถึงสิ่งที่เหมือนก่อนนะครับ ดีไซน์ออกแบบมาแทบจะคล้ายกันทั้งหมดตั้งแต่ตัวกล่องจนถึงตัวเครื่อง ปุ่มการใช้งานก็วางไว้แบบเดียวกัน อุปกรณ์ภายในกล่องก็ให้มาเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งใบคู่มือชุดดอกเจาะ ดอกสกัด ถุงมือ ตัววัดระยะ หัวจับดอกไว้เปลี่ยน การใช้งานก็เหมือนกันครับ สามารถเจาะได้ทั้งไม้ เหล็ก และคอนกรีต ปรับได้ 3 ระบบเหมือนกัน เป็นโหมดเจาะ โหมดสกัด โหมดเจาะกระแทก แล้วอะไรคือสิ่งที่ต่าง รุ่น 26 นะครับ จะใส่ดอกเจาะคอนกรีตได้สูงสุดที่ 26 มิล และมีกำลังไฟและแรงที่มากกว่า ส่วนรุ่น 24 นะครับ จะใส่ได้ถึง 24 มิล และมีกำลังไฟและแรงที่น้อยกว่า ถ้าเราใช้ดอกที่ใหญ่เกินกว่ารุ่นรองรับนะครับ อาจทำให้เครื่องร้อนหรือเกิดความเสียหายได้ครับ ถ้าใช้งานทั่วไปในบ้านอย่างติดตั้งของเจาะผนัง ติดตั้งท่อไฟ รุ่น 24 ก็เพียงพอครับ แต่ถ้าเป็นช่างมืออาชีพที่ต้องเจาะผนังคอนกรีตหนา งานเจาะโครงสร้าง หรือต้องทำงานต่อเนื่องทั้งวัน แนะนำรุ่น 26 ครับ เพราะรองรับดอกเจาะที่ใหญ่และมีกำลังมากกว่า ทำงานได้เร็วกว่า และเครื่องไม่ร้อนง่ายครับ